อันเพิ่งเฮ็ดได้ปีสองปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย พูดอีสานรู้รู้เรื่องเนาะ
พวกเขาอยู่กับไอ
เออ เพิ่งเฮ็ดแล้วก็
อยู่คนเดียว
เข้าร่วมโครงการของทางพชเพิ่น อ่าเป็นโคกหนองนา แบบแบบผสมผสาน นานี่นาแล้งที่มันสิบ่ชุ่มชื้นอ่าวันเดือนก่อนๆก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีอันนี้มันแล้งมันแล้งก็จังซี่แหละ
ช่วงเมษาน้ำมันลดลงเยอะ
อืมลดลดลงครับ เออลดแล้วเราก็ใส่ ใส่น้ำสูบมาจากบ่อข้างล่างอ่ามาเติมเพราะว่าเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นโคกหนองนา
มาเติมใช่ไหมคะ
โคกหนองนา อีหลีคือมันอยู่ทางโน้นเขาเอิ้นว่าโคกหนองนา น้ำมันก็ซึมลงข้างล่างอ่าเนาะ อ่า น้ำมันก็ซึมลงข้างล่างเฮาก็ แต่ว่าที่กลางๆน่ะน่ะที่ที่บ่อลึกๆน่ะ มัน
อ๋อแล้วอันนี้คือทำเป็นสองสอง
ครับของใส่ไก่มาบัดนี้ ฮอดหน้าแล้งมันก็ลงไปข้างเนี่ยเบิ่งก้นก้นก้นโคกครับ
น้ำนี่ก็อยู่นี่ตลอดเลยใช่ไหม
อืม
แห้ง
ปลาเราก็เลี้ยงเป็นปลากิน พืช อืมอันอันที่เป็นนานี่เราก็ให้ปลากินได้ อืม ครับแม่น
ซึ่งเขาไม่มีแล้ว
เป็น เอ่อ หญ้าหวานหญ้าหวานอิสราเอล ซีซีหญ้าหวานอิสราเอล
สามวันเอามันบอกไป
อืม ครับ เอาให้งูให้งัวให้ควายแล้วก็ให้ปลาเรากินได้
แล้วของมันมันแดดเนาะว่าตรง
ครับ อืม คันตัดออกมันจั่งอ่อน
แดดมันเย็นแดดอากาศเย็นนะ
อ่าอันนี้เราเราตัดออกนี่
เย็นเย็นแม่นแม่ ข้าวนี่ก็เย็น
บัดนี้พืชเราก็มีปลูกต้น
ตอนเว้นมันคือห่อนห่อนก็ห่อนที่แหละแต่ยังค่อย
พะยูงเอ่อคันมีปลามาให้ เนาะ
มาอยู่พี่มีแห้งเนี่ย
ตรงนี้เย็น
มาอยู่ห้องพี่มีแห้ง
อ้าวยืนยืนยืนจักหน่อย
จ้ามีแห้งมีแห้งมีแห้ง
เอาร่มเอาร่มจักหน่อย
ถามดิอันนี้เขาเอิ้นยาอย่างเนี่ยแม่นอันเดียวกันบอก
แม่นบ่เนี่ย แม่นต้นนั้นบ่ยายาอย่างนะ
วานวานวานสะเลว
วานวาน
อืมครับ
วานวานวานไม่ยา
อิสราเอล
วาน
ตัดมาขาย
หญ้าหญ้าล่ะครับ
ไอ้ที่ว่าไอ้
ยาฮาลาฟัดเนี่ย
หญ้าหญ้าวาน
ยาฮาลาฟัดเนี่ยนะ
หญ้าวานสะเลว
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ว่า
บ่แม่นยา
หญ้านั่นไม่ใช่หญ้าสารพัดหญ้า
บ่แม่นที่เขาเว้าเรื่องเขาเว้าเรื่องยาอันนี้มันคือวาน
จ้าเป็นหญ้าหวาน
มันคนละอย่าง
หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอล
เรื่อง
อืมบัดนี้เราเราก็ให้งัวให้ควายกินน่ะอันเดียวกัน
แม่นยานี่บ่ล่ะ
ครับนี่ครับ
ที่เพิ่นได้บอกตอนอยู่ไอ้วัด
ยาฮาลาฟัดอ่ะ
อืม
แม่นบ่
เนี่ย
อันเดียวกันบ่
ย่าฮาลฟัดบาซิล
ยาฮาลาฟัดบ่ ก็ปลาซิวอ่ะ
บอก เพิ่นบ่ได้ขายเนี่ยเพิ่นบอกเอาได้เลยเนี่ย
แต่ตัวนี้ตัวนี้เฮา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 แจกแจกได้ครับอยากได้ก็เอาได้ครับเออเฮาเฮาให้เลย เพราะว่าเฮาให้ไปไปไป ไปเพาะพันธุ์ไปไปแพร่พันธุ์ไปขยาย
เออไปขยาย จ้า
เออ ทางทางศูนย์เฮาให้ฟรีครับ
พี่
อืม ให้ฟรี คอหนึ่งคอหนึ่งเนี่ยมันสิปลูกง่ายขึ้นเนี่ย
บกบกก็ให้ฟรีแม่นบ่
ได้ครับ
บกให้ฟรี
บก
แกได้น่ะ ประกอบก็ให้ฟรีกล้วยก็ให้ฟรี
กล้วยนี่ให้ฟรีให้ชม
ให้ฟรีให้ชอบโอ้ยน่ะมันแก่แล้วนะน่ะ
วันนี้ เออเพราะว่า
น่ะมันแก่ที่สุดแล้วน่ะ
เพราะว่า
คุณน่ะ
อืมเพราะว่าเพราะว่าจังซี่นะ
เนี่ยกล้วยเพิ่นน่ะแก่แล้วน่ะ
จะน้อยก็สิได้มีหน่วยอบรมเอามาอบรม
เพิ่นหลายคนหูเพิ่นเอาไว้คนมาเบิ่ง คือบ่หลายหวีเนาะ
กล้วยนี่ตอนตอนนี้เฮาบ่ทันได้แปรมีแต่เฮาขายขายไปเพราะว่า
ขายเป็นหวี
ขายเป็นหวีบัดนี้บัดนี้เดี๋ยว
ไปรถกล้วยฉาบ
เดี๋ยวนี้ผมเนี่ย ที่ตัดอ้อยอยู่ เอ่อมันสิบ่มีเวลามาตรงนี้มีแต่ดูแลไว้ซื่อๆเออไว้
แก่หมดแล้วนะ
ให้ทางพ่อช่วยเพิ่นสิมาอบรมก็ได้ มาแนะนำมาส่งเสริมมาสอนแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนอ่าอันที่เฮ็ดดีเพิ่นก็เอาไปใช้ถ้าได้มีเพิ่นก็แนะนำแล้วเฮาก็มาจัดแต่งถุงไว้ โคกหนองนาของผมมีนาอยู่สองไร่
ยาทำไง
เออ นี่ตอนนี้ละ อัน
ปลูกเขาอย่าง
อ๋ออันนี้เป็นคลองไส้ไก่ที่มาลง
ครับ อันนี้ปลูกเขาคอคอครับปลูกคอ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 หก ของเฮานี่คือปลูกปลูกทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันมันผสมผสานอยู่ในนี่ละเพราะตอนนี้ยกลงอันตัวที่เป็นต้นนั่นสิมันก็สิโผล่ขึ้น
จ้า จ้ะ
อืมโผล่ขึ้น
แล้วก็มีป่าใช่ไหม
ครับนี่ปลานี่ครับ
ป่า
เขาจะเลี้ยงปลา
ป่าทั่วไป
อันส่วนมากนี่ที่เลี้ยงปลากินพืชเป็นปลานิ่นปลาตะเพียน เอ่อที่มันกินพืชกะกะกะมีปลาดุกน้ำอยู่ปล่อยไปน้ำกันนี่ ก็ก็ที่เลี้ยงแต่ปลาพวกนี้เพราะว่ามันมันดูแลง่ายคือเขาเอาใบกล้วยใบงาเอาลงให้กิน
อ่าตามลงไป
กันครับ กะกะอยู่ได้เขาสิบ่ได้ซื้อ
เขาก็ต้องซื้อหัวอาหารอืมเขาลดต้นทุนลดต้นทุน
ครับ อันเป็น ครับอันนี้ตัวหุ้นเป็นเป็นฟางยังเสีย
จ้า
มันก็กินครับ
ทิ้งลงเนี่ยนะคะ
อ่า เขาโยนลงหรือเขาเฮ็ดเบาะลง เนี่ย ครับมันก็กิน
แล้วก็กินก็ กัดกิน
กินครับ
ก็ปลากินพืช
นี่พวก ครับกินพืชพวกใบบะฮุ่งใบกล้วยใบงาทุกอย่างเนี่ยก็คือ กินครับเอาลงเอาลงให้
อันนี้ว่าไงแล้วอ่ะตอนนี้โอ้บัวมันสวยๆน่ะ
อืม
อันนี้บัวอันนี้อันนี้บัวใสบัวบัวแมนบัวแมนอันนี้บัวสวย
บัวแดง บัวแดง
บัวสี บัวหมูงาม
ครับ บัดนี้พื้นที่ของเฮานี่ก็บ่เทียบว่าที่ที่ว่างามเฮาก็ดูแลด้วยฝุ่นเอาฝุ่นมาใส่น้ำก่อน เออฝุ่นเอาหยังแล้วก็ทุกแรงผมเสียวใบอ้อยใบอ้อยผมสิบ่จูดเด้ ผมสิมาโผเต็มหมดเด้ครับเนี่ย ใบอ้อยผมสิมาเต็มเบิดครับเป็นฝุ่นมันสิย่อยสลาย เต็มหมดเลยครับอยู่พื้นที่ตามไรนี่เอาใบอ้อยมาปลูกเบิดเลย เพราะว่าให้มันมันแรง
โอ้
ครับ
รูปสะพานไทยรูปด้วย
บัดนี้ เบิ่งเบิ่งดินเบิ่งพื้นล่างของผมเป็นหินเป็นชั้นเป็นชั้น
อ่าเป็นหินใช่
อืม เป็นขั้นว่าขั้นว่าบางคนว่าเออพื้นที่บ่เหมาะเป็นหินเป็นหยังมันบ่งามแต่อยู่กับเฮาดูแลก็มาหดน้ำหดหยังมันก็งามขึ้นมา ก็มี